สวัสดีอีกรอบครับผมสวัสดีอีกรอบท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมมาไลฟ์สดอยู่เขาช่องตะโกเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศเขาช่องตะโกกับวันพุธที่ สิบ เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือจังฝนจะตกนี่ครับท่านผู้ชมไปเบิ่ง นี่ผมฮอดตอนนี้ผมฮอดอ่าลำนางรองนะครับด้านซ้ายมือนี่เป็นโรงเรียนบ้านลำนางรองด้านขวานี่เป็นอ่าอนามัยหรืออบตลำนางรองนะครับวัด วัดลำนางรองนะครับผม อ่า วันนี้จะมาในรูปแบบอ่า ไลฟ์แบบเบิ่งบรรยากาศเฉยๆนะครับผมเหมือนฝนจะตกนะครับแล้วผมจะลงไปจังหวัดสระแก้วด้วยแล้วรอดูว่าผมจะไปไลฟ์อะไรที่จังหวัดสระแก้วเด้อพี่น้องเด้อรอติดตามรับชม อ่า สำหรับไลฟ์ อี พี นี้ก็ ไลฟ์เบิ่งบรรยากาศในเขาช่องตะโกครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับอ่ะต้องบอกอ่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่า บนท้องถนนโฟกัสที่เขาช่องตะโกเนาะก็คือว่ามีฝนตกนี่เฮ็ดให้ถนนมื่นถนนมื่นว่าโอ้ถนนลื่นนะฮะ ก็จะทำให้ เกิดอุบัติเหตุได้ฉะนั้นขับรถให้อย่าประมาทนะครับ คุณวิสุทธ์ว่า morning ครับแอดครับผม morning ครับ สวัสดีครับ ก็ ไลฟ์สดตอนแปดโมงนี่แหละ นะ แปดโมงนะครับ เดินทางด้วยรถส่วนตัว หาผู้ช่วยแล้วไม่มีนะครับผม ถึงบ้านลำนางรองน้องสเม็ดต่อไปเป็นบ้านน้องสเม็ดอ่าเป็นบ้านที่อยู่ติดกับเขตเขาช่องตะโกนะครับท่านผู้ชม ถนนสวย นะคาดว่าอย่างเพิ่นหลังอย่าง <coughs> คุณพี่มันบ่มีสาวนั่งข้างที่แอดบ่มีครับโอ้เสียดายบ่มีผู้สาวนั่งข้างนะครับ นั่งสางบ่มีดอกนั่นมีแต่ซ้ำนี่ บ่มีดอก <laughs> อ่ามาเบิ่งบรรยากาศน้ำกันบรรยากาศโอ้โหแบบ อึมครึมอึมครึมอากาศเย็นด้วยครับ อากาศก็เย็นนะครับท่านผู้ชมครับบ้านเฮาอากาศเย็นเย็นคาดว่าถ้าฝนตกมานี่โอ้ย นอนคลุมโปงเย็นเป็นตะไนผมว่า ครับ ก็แปดโมงหลายท่านก็คงเข้าไปในหม่องเฮ็ดงานแล้วนะครับผมก็ลงปฏิบัติทำงานเหมือนกันออกมาไลฟ์สดนี่ก็คืองานคือกันนะครับผมไลฟ์สดให้พี่น้องได้ติดตามรับชมรับเบิ่งแบบนี้ อ่า ทุกท่านไปสามารถไปดูคลิปย้อนหลังหรือบางคลิปผมบ่ได้เอามาลงในเพจนะครับผมเอาลงในช่อง YouTube แอดมินบ้านเฮานะครับเข้าไปค้นหาคำว่าแอดมินบ้านเฮาหรือว่าโนนดินแดงบ้านเฮานะครับดูย้อนหลังได้นะหลายๆคลิปนะครับ คุณสุทธิชัยบ้านอยู่น้องสเมธบ้านน้องสเมธบ้านมองใดลังใดเนาะนี่เนาะ นี่ฮอดบ้านน้องสเมธแล้วต่อไปก็จะลงเขาช่องตะโกละบัดตะนี้อากาศเย็นเป็นตะนายพี่น้องเอ้ย นี่บ้านน้องสเมธ ด้านขวามือนี่ก็เป็นทั้งอนามัยและวัดและโรงเรียนติดกันเลยน้องเสม็ดนะครับอนามัย วัด โรงเรียนนะติดกันเลย คุณแพรวันอ่าแพรพันธ์บอกว่าหาเอาข้างหน้าค่ะแอดหาเอาเนาะข้างหน้าเนาะ คืออยู่คืออยู่ นี่ถึงจุดตรวจหนองเสม็ดแล้ว ผมจะลงเขาช่องตะโกนะครับ ตรงนี้ยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ จุดตรวจนี่เป็นของเขตจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ส่วนเขาช่องตะโกที่เรียกช่องตะโกช่องตะโกกันน่ะก็อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสระแก้ว นะครับอำเภอตาพระยา นี่ก๋วยเตี๋ยวสอกาวร้านนี้แซ่บๆเลยก๋วยเตี๋ยวแอดมินเอ่อแอดมินจิ๋วมากินมาอุดหนุนได้นะครับ นี่ลงเขาไปแล้วตอนนี้ก็อ๋ออ๋อโอ้เพิ่นแซงกันตัวนั้น นะใจเย็นๆตอนนี้คงจะบ่มีหยังนะครับเพราะว่าถนนถนนก็ปกติดีนะครับผม คุณธีรศักดิ์ครับหนาวบ่ล่ะโยมอ้ายหนาวอยู่ครับผมหนาวอยู่ อากาศหนาวเย็นจ่อยๆเลย นี่ อยู่นี่อยู่เขตจังหวัดบุรีรัมย์นะครับด้านหน้าก็เป็นเขตจังหวัดสระแก้วตรงสะพานนี่ครับ นี่ตอนนี้ยังอยู่ในบุรีรัมย์ ผมจะเหยียบสองจังหวัด <laughs> สองจังหวัดยังไงก็คือล้อหน้าไปสะพานล้อหลังอยู่นี่ก็เป็นสองจังหวัดนะครับผมเพิ่นเปิดไฟเลี้ยวซ้ายให้เห็นอย่างให้เขาแซงบ่ ให้เออให้เขาแซงขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณหลายๆลงใจเย็นๆเด้อลูกพี่เด้อ นะครับ คุณอนันต์ว่านนทบุรีกะตกมื้อคืนครับแอดอยู่บ้านโนนบ่ตกครับมื้อคืนครับ ไลฟ์สดให้เบิ่งบรรยากาศเขาช่องตะโกวันพุธนะครับ คุณสุภาวณีไปเที่ยวไสเนาะแอดผมลงไปสระแก้วนี่แหละครับไปถ่ายคลิป ไปถ่ายคลิปนะครับอยู่โคกสูงอลันที่ถนนกำลังก่อสร้างอยู่ว่าไปถึงใดแล้วนะครับผมก็เลยระหว่างทางการไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งเลยคลิปนั้นไปลงไว้ในช่อง YouTube เนอะผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามช่อง YouTube ก็เข้าไปกดติดตามช่อง YouTube ได้นะครับ แอดมินบ้านเฮา หินล้นมาตัวนี้ ลงบ่ อ่ะโล่งๆไป สวัสดีค่ะแอดมินเช้านี้ฝนตกค่ะ ฝนตกคุณปัญญานะครับอยู่โนนดินแดงเรากับเขาช่องตะโกฝนบ่ตกครับผม แต่ก็มืดนะครับมืดมืดอยู่ ช่วงเวลาแปดโมงนะครับผมไลฟ์สด คุณปัญญาหนาวไหมแอดอากาศเย็นครับผมไม่ได้เปิดแอร์ด้วยนี่ อีหลีรถรถไม่ได้เปิดแอร์เลยรถไม่ได้เปิดแอร์เลย เปิดพัดลมอยู่ที่ศูนย์เลยเนี่ยอากาศเย็นครับ คุณสิทธิชัยระวังเด้อขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับพี่สิทธิชัยอ่าไลฟ์ให้ดูบรรยากาศในเขาช่องตะโกวันที่ไม่มีอุบัติเหตุเป็นวันโล่งวันปกตินะครับวันที่มีอุบัติเหตุผมกับบ่อยู่และกับบ่อยากให้เกิดอุบัติเหตุพร้อมนะครับคุณธนวัฒน์บอกว่าพนัสนิคมชลบุรีตกเมื่อคืนตีสองครับโอ้ทางชลบุรีฝนตกทางพนัสนะครับผม คุณไพรัตน์บอกว่าเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับคุณไพรัตน์วันโทนะครับผม นี่ อากาศเย็นนี่เลยครับในเขาช่องตะโกเย็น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 จนผมบ่ได้เปิดพัดลมแอร์รถนะฮะทั้งพัดลมทั้งแอร์ผมบ่ได้เปิดเลยตอนนี้อากาศเย็นแห้งนะครับผม เขาช่องตะโกนะครับกะหวังว่าในมือหน้ามืออีกบ่อีกบ่โดนก็คงจะได้ขยายถนนเส้นนี้นะครับพี่ฮอดบ้านเลยครับคุณสุทินนะครับนี่บันโอ้เสา เนี่ยมองเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากที่สุดเลยนะครับครับมาระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ อืม นี่ ก็ ขับรถผ่านไปผ่านมา ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยทุกท่าน อ่า ลงเขาช่องตะโกมาเรียบร้อย นะครับลงเขาช่องตะโกมาเรียบร้อย คุณยังนี่นะศักดิ์เนาะคุณคุณเสนศักดิ์บางพีตกตอนตีเออ รู้สึกว่าฝนจะตกช่วงตีหนึ่งตีสองแม่นบ่เนาะทั่วประเทศเลย ช่วงนี้ฝนตกนะดูแลสุขภาพพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี แฟนเพจทั้ง เอฟ ซี ในช่อง YouTube กะขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพขอให้ร่างกายแข็งแรงขอให้ถือเลขถือหวยเด้อพี่น้องเด้ออ่านี่คือบรรยากาศนี่เขาเขตอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วบรรยากาศกับประมาณนี้พี่น้องอืม บรรยากาศประมาณนี้เอาละ เอาละบรรยากาศประมาณนี้แล้วเนาะจังไดกะกดไลค์กดแชร์รอจะติดตามรับชมตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปอำเภอโคกสูงแล้วก็ถ่ายคลิปเป็นคลิปลงในช่อง YouTube แอดมินบ้านเฮานะครับเข้าไปกดติดตามได้นะครับแอดมินบ้านเฮานะครับเพราะหลายๆคลิปไม่ได้เอามาลงในช่องเพจเด้อฉะนั้นแล้วคลิปนี้สุขสำบายดีอยู่ดีไม่แห้งหักแพงแฟนเพจทุกท่านครับสวัสดีครับ